สวัสดีครับ อยู่กับถั่วฟิตาชิโอ
กี้มาให้พวกเราอ่ะเพื่อน
เหรอ แล้วเองได้ยัง
เออก็คุกกี้บอกว่าให้แบ่งกันกินเขาให้เอามา
แล้วนี่
เองก็เองเก็บไว้เลย
แล้วเองไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา เอาไปกินได้ไปกินต่อได้
ถั่วฟิตาชิโอลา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 ถั่วฟิตาชิโอ
เต็ม
อะไร stream อยู่ โอ้ย ร้านถั่วฟิตาชิโอ ร้านถั่วฟิตาชิโอ เดี๋ยวเอาให้หมดวัน
ไป มาดิพี่กะโหลก มา
ถั่วฟิตาชิโอเปิดร้านแล้วจ้า ต่อไปของครูนิติ ครูนิติอะ แล้วก็ครูน้ำแล้วก็จบด้วยครูพีสองคาบ โอ้ยไอ้โคคิดเร็วๆหน่อยได้ไหม ไอ้โคคิดเงินเร็วๆหน่อยได้ไหมลูกค้ายาวเป็นแถวเลย ลาลาลาถั่วฟิตาชิโอ แล้วมันก็ตัด
สวัสดีครับกับร้านถั่วตาชิโอถั่วบูดนะเพราะของ
แล้วเองกดอะไร
โอ๊ย โกรธแล้วนะเว้ยนาว
อะไร กดอะไรของเรา กดอะไรวะเนี่ย เนี่ยมันไม่เวลามันไม่เดินแล้ว
สวัสดีครับ
โอ๊ย
กูเห็นมันทำเหี้ยเลย
สวัสดีครับ มาอยู่กับร้าน
เองคิดจะอยากย้ายห้องปะ
คือครู คือเรา
อยากย้ายห้องแล้ว
ครูก็บอกว่า คือครูก็บอกกับเราว่า
ครูเขาบอกว่าอะไร ครูบอกว่าอะไรนะเพื่อน
ครูบอกว่าเดี๋ยวครูจะจัดการให้ ถั่วฟิตาชิโอ ลาลาลา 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 ถั่วฟิตาชิโอ เร็วเจ๊ เดินเร็วๆ หน่อย โอ๊ย โอ๊ย ร้านใกล้ปิดแล้วนะเจ๊ เร็วๆหน่อยอีเจ๊
สวัสดีครับ
ถั่วฟิตาชิ เอ้ย ถั่วฟิตาชิโอ
ที่อ้าบูด
โอ้ย
มันเน่าแล้ว
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ